คอนโดลับที่แม่งอยู่ในย่านประชาชื่น
อยู่ในทำเลใกล้มหาลัย
และติดถนนใหญ่เดินทางสะดวก นี่เลย ลุมพินีวิวประชาชื่นผมไม่ส่งมีเซเว่นในตัวโครงการพี่เอาไปเลยส่วนกลางครบขนาดนี้สระว่ายน้ำเหมือนโรงแรม 5 ดาว และฟิตเนสเหมือนอยู่ในยิมระดับโลก ส่วนกลางร่มรื่นผู้คนมากมายรปภดูแล 24 ชั่วโมง แล้วที่จอดรถต้องเวอร์ขนาดนี้ป้าทุกคนดู และยังไม่พอนะ มีบริการซักอบแห้งในตัวด้วย mailbox ของรู้บ้านโคตรเยอะ บอกเลยนะทุกคนว่าในลิฟต์แม่งยังใหม่แบบใหม่มาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในตัวห้องสภาพจะเป็นยังไง โอ้โห ห้องโคตรกว้าง และห้องนอนเฟอร์นิเจอร์ครบขนาดนี้แถมเตียง 5 ฟุตให้เอาปะล่ะวิวชมเมืองลมเข้าออกเย็นสบาย ผ่อน 6,000 พี่เอาไหมเครื่องใช้ไฟฟ้าครบขนาดนี้ ถ้ายังไม่เอา เอาไปเลยวิวชมเมืองพร้อมระเบียงกว้างๆแบบนี้ และยังไม่พอนะ มีห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้ราคาล้านนิดๆขนาดห้อง 26 ตารางเมตร ได้ทำเลทองใกล้มหาวิทยาลัย 6,000 ได้ทั้งห้องแบบนี้เลย ชอบไหมเอาอีกไหมเอาอีก ถ้ายังไม่พอ เราพาลูกค้ายื่นกู้ฟรีด้วยนะ และที่สำคัญฟรีดาวน์